ครับผมก็ขอความช่วยเหลือจาก คนแถวนี้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำกำลังขึ้นแล้วถ้ามันเข้าไปข้างล่างนะครับมันพังแน่ ตอนนี้แบบมันขึ้นไม่ได้เลยมันติดจริงๆอ่ะ ผมครับ มีใครช่วยผมได้
ต้องบอกว่าโดนถล่มหนักเหมือนกันค่ะสำหรับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะที่มีการขับรถหรูทำคอนเทนต์นะคะวิ่งเล่นบนชายหาดจนรถเนี่ยติดหล่มทรายงานนี้จะรออะไรคะโอ้โหโดนวิพากษ์วิจารณ์สนั่นถือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กและเยาวชนที่เป็น FC ค่ะเรื่องนี้ต้องบอกว่ายูทูบเบอร์คนนี้นะคะมีคนติดตามมากกว่า 14 ล้านคนค่ะนั่นคือ สไปร์ท SPD หรือว่า Sprite No 1 นะคะหลายๆคนบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสมคือขับรถเก๋งคันหรูพร้อมกับทีมงานลงไปทำคอนเทนต์ด้วยการเอารถเนี่ยโอ้ยไปวิ่งเล่นบนชายหาดนะคะคือมันเป็นชายหาดที่ต้องบอกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดชุมพรแล้วเป็นสถานที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจมันติดกับสวนสาธารณะบริเวณชายหาดปากน้ำหลังสวนแต่ปรากฏว่าหนุ่มสไปร์นี่แหละค่ะกับทีมงานเนี่ยเขาก็เอารถลงไปวิ่งบนหาดนะคะคือลงไปได้สักประมาณ100 เมตรรถมันเกิดติดหล่มค่ะติดหล่มทรายบนชายหาดที่มันมีคลื่นน้ำซัดเข้ามาจนรถเนี่ยไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ท่ามกลางแฟนคลับส่วนใหญ่ที่เป็นเด็กแล้วก็เป็นเยาวชนใช่ไหมคะก็เห็นสไปร์อยู่ตรงนั้นลงไปห้อมล้อมขอถ่ายภาพร่วมกับสไปร์เต็มไปหมดเลยแล้วก็ทีมงานค่ะกระทั่งต่อมาไม่นานค่ะก็มีรถเนี่ยรถยกในพื้นที่ก็นะคะลงไปบนชายหาดมาใช้ลวดสลิงเนี่ยดึงชักลากขึ้นมาบนชายฝั่งอย่างทุลักทุเลท่ามกลางความยินดีอีกเด็กด้วยความที่บอกโอ้ยดีใจรถขึ้นมาได้แล้วนะคะแล้วก็ขอถ่ายภาพอย่างโอ้โหคุณหลายๆคนนะคือแบบรุมถ่ายภาพกันอย่างหนักหนาเลยคุณผู้ชมค่ะแต่แล้วก็ตามเนี่ยนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะเขารู้สึกว่าไม่เหมาะสมเหลือเกินเกิดการวิพากษ์วิจารณ์นี้เกิดขึ้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กและเยาวชนที่เป็นแฟนคลับนะซึ่ง หลายคนเขาก็ไม่รู้ว่าเด็กก็โอ้ยชื่นชมเก่งจังเลยเอาขึ้นมาได้แล้วหลายคนก็คือแบบคิดว่ามันเป็นเรื่องดีอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาบอกว่าชายหาดตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวสวยงามไม่อยากให้เป็นแบบอย่างให้กับใครที่จะคิดจะทำแบบนี้อีกแล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยมีมาตรการในการดูแลรักษาสภาพความเป็นธรรมชาติของชายหาดอย่าให้ใครมาทำเหมือนกับยูทูบเบอร์ดังคนนี้อีกค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้รถลากเลยพี่มีรถลากไหมครับ
กำลังมาค่ะกำลัง
กำลังมาใช่ไหม มาจริงปะ
มาจริงค่ะพี่คนนั้นเขาโทรหาเทศบาลใช่เทศบาลมาดู
อ๋อ นานไหมกว่าจะถึง เรามีเวลาแค่นิดเดียวนะ อันนี้คือตอนแรกผมว่าจะไม่ไลฟ์ไงแต่นี่คือความช่วยเหลือสุดท้ายแล้วครับถ้าใคร
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ